สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีกุมภ์ และนี่คือดวงประจำเดือนเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะอืม มาเรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะในเดือนนี้อืมมันเป็นขาขึ้นค่ะ ว้าวว้าวว้าวถึงจะเป็นกิจการเล็กๆแต่ก็สามารถที่จะทำกำไรได้อย่างงามในเดือนนี้นะคะส่วนท่านที่ทำงานประจำนั้นอืมแน่นอนค่ะทำมานานแล้วรู้หมดแล้วว่าอะไรมันเป็นอะไรนะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องจับจุดให้ได้จับจับจุดให้ดีนะคะแล้วก็ ทำมันให้เต็มที่ นะคะเท่าที่เราทำได้ทำไมอาจารย์พูดแบบนี้คุณเป็นสิบดาบกันเนี่ยมีดปักกลางหลังคุณสิบเล่มเลยเพราะฉะนั้นแล้ว เท่าที่คุณทำได้คุณรู้แล้วว่าเอ่อมันมาดีละ มันมาดีละ เพราะฉะนั้นแล้วก็ อย่าโหม อย่าโหม นะคะ อย่า อีโก้สูง อย่าวางก้าม รับฟังเหตุผลของผู้อื่นด้วยและคุณจะน่ารักขึ้นเยอะ เครียดไหมเดือนนี้เครียด เครียดสิคะนอนสมีดปักกลางหลังสิบเล่มอย่างนี้เครียดสิคะ แน่นอนค่ะตามด้วยเรื่องสุขภาพเลยแล้วกันเพราะเรื่องงานจริงๆไม่มีปัญหาเลยมั่นคงแข็งแรงดีทำต่อไปได้ในเดือนนี้นะคะ เอามาดูเรื่องสุขภาพก่อนเดือนนี้ สิ่งที่ทำให้คุณชะงักหยุด ชะงักงันแล้วก็เอ่อ เหมือนเราจะไปรอดแหล่ไม่รอดแหล่คือเรื่องสุขภาพซึ่ง มันเป็นตัวของคุณเอง ถ้าหากไม่เกิด ไม่ล้มป่วยไม่เจ็บไม่ป่วยนะก็จะเป็นอะไรที่แบบอารมณ์ร้อน วีนเวียง นะคะไม่ฟังใคร แน่นอนตามมาคือเรื่องเครียด เพราะฉะนั้นแล้ววางตัวให้ นิ่งเฉยสบายๆนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ทำใจมันซะ แล้วก็ปรับปรุงแล้วก็แก้ไข พูดนะมันง่ายนะอาจารย์แต่ทำมันยากใช่ แต่ถ้าเราทำได้เราก็ up level ของเราขึ้นไปอีก step หนึ่งอย่าลืมนะคะทั้งคนที่ทำงานประจำทั้งคนที่เป็นฟรีแลนซ์เป็นเจ้าของกิจการเองนะคะ อืม พอดูรวมไปเลย อืม นะ เพราะนั้นแล้วห่วงคุณเรื่องนี้ค่ะ เรื่องสุขภาพ ถ้าคุณไม่เจ็บไม่ป่วย คุณจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเวียงวีนสุดๆในเดือนนี้ และจะนำมาซึ่งเรื่องเครียด ทั้งเรื่องทั้งที่เรื่องงานคุณมาดีมาก เงินมาดีอยู่แล้ว นะคะ ต่อไปค่ะเรื่องการเงิน เดือนนี้คุณห้ามเสี่ยงทุกรูปแบบ นะคะ หยุด เดือนนี้ไม่ต้องเล่นแม้กระทั่งหวยก็ห้าม บอลเบิร์นหุ้นหยุดบิตคอยหยุด นะคะ เบรกก่อน ดูนั่งดูสถิติดูตัวเลขไปอย่างเดียวพอ แล้วเก็บข้อมูลเอาไว้ก็พอ บิตคอยกลับมาไหม กลับมาแน่นอน ใครจะมีตังค์ซื้อไว้สักหมื่นบาทก็แล้วแต่พันบาทร้อยบาทก็แล้วแต่ขึ้นแน่นอน นะคะ แต่ถ้า แต่ตอนนี้ต้องเก็บเป็นเงินสดเอาไว้ก่อนนะ คนที่เล่นหุ้นเล่นทองเล่นอะไรพวกนี้เก็บเป็นเงินสดไว้ก่อน ซื้อไว้ติดติดติดเพดานเออติดบอร์ดเอาไว้สักหน่อยนึงก็ได้นะคะ เรื่องบิตคอยน์นะ เพราะอาจารย์เคยเล่นอยู่อาจารย์เข้าใจ แต่มันเป็นแนวโลภมันไม่เหมาะกับอาจารย์เอง เพราะอาจารย์ ยึดหลักพอเพียงไปแล้วค่ะ แล้วก็เข้าใจกับมันไปแล้วก็เลยหยุด นะคะ เพราะฉะนั้นตามหน้าไพ่นี้ เดือนนี้เรื่องการเงินห้าม ยุ่งกับอาการเสี่ยง ทุกรูปแบบการพนันด้วยก็ใช่ เดือนนี้ห้ามนะคะ มีแต่เสียกับเสีย นะคะ เดือนนี้นะ อ่ะเพราะเดี๋ยวการเงินของคุณจะมีปัญหา เพราะเดี๋ยวการเงินของคุณจะมีปัญหาพูดลิ้นพันกันอ่ะทั้งๆที่เดือนนี้การเงินของคุณนั้นดีมาก พอใจอย่างยิ่งสมบูรณ์แบบอย่างยิ่งในเดือนนี้ค่ะนะคะ อย่างที่เตือนไว้นะคะ อย่านะ <laughs> อ่ะต่อไปเรื่องความรักค่ะ เรื่องสุขภาพก็บอกไปแล้วมันจะพ่วงมากับเรื่องงานซะงั้นนะคะ เรื่องความรักคนโสดในเดือนนี้ อืม ใจจริงเดือนนี้โสดต่อไปก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีปัญหา แต่ถ้าเราปิ๊งอ่ะ มันปิ๊งนะ มันปิ๊งแล้วมันก็อยากจะคุยด้วยอ่ะ อยากจะติดต่อนะ แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งตอบ กลับพูดคุยกับเราด้วย เออ แสดงว่ามันก็น่าจะมีโอกาสอยู่นะ เราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สม่ำเสมอ ส่งสติ๊กเกอร์ไลน์มาพูดคุยสม่ำเสมอ อย่าเปิดเกมรุกเข้าใส่เป็นอันขาดนะคะ นะห้ามนะ อย่าเปิดเกมรุกเข้าใส่ เพราะเดือนนี้บอกให้คุณเป็นโสดต่อ อย่าเปิดเกมรุกเข้าใส่ ค่อยๆคุย ค่อยๆพูด ค่อยๆจีบอย่างสม่ำเสมอ นะคะ อย่างนี้นะคนโสด <laughs> พอไพ่ไม่ขึ้นอย่างอื่นขึ้นมาขึ้นอย่างมาอย่างเงี้ยอืมมันก็ต้องพูดประมาณนี้อืม ส่วนท่านที่มีคู่แล้วในเดือนนี้อืม ความรักมันไม่ก้าวหน้าสมมตินะไม่ต้องสมมติเอาตามนี้เลยมันไม่ก้าวหน้าละมันมีเรื่องเครียดๆขึ้นมาซะด้วยซ้ำไปว่า มันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคู่เรา สิ่งที่คุณจะต้องแก้ก็คือการสร้างหลักมั่นคง ให้กับชีวิตคู่คุณเอง ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนร่วมกันนะไม่ว่าจะเป็นการผ่อนรถด้วยกันผ่อนบ้านด้วยกัน แต่แต่ในปีนี้อาจารย์ไม่อยากให้ทุกท่านผ่อนรถ เพราะมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของเทคโนโลยีอยู่ นะคะ เพราะว่าผ่อนยังไม่หมดแล้วต้องไปชั่งกิโลขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ มันต้องไปสุสานรถตรงไหนทิ้งได้ตรงไหนทิ้งไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอย่างนี้มานะ อีกสักพักหนึ่งอะ อย่าคิดว่ามันจะนานไม่นานนะ อุ้ยลามไปถึงเรื่องนี้แล้วบน บนค่ะบนอ่า คือสร้างความเป็นปึกแผ่นคุยกันเรื่องเออวางแผน เรื่องอนาคตนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจ ให้กลับคืนมา อืม นะประมาณนี้คนมีคู่ตามหน้าไพ่นี้ ปัญหาค่อนข้างเยอะเครียดเลย เพราะฉะนั้นแล้วต้องนะคะ สร้างความมั่นคงสร้างความมั่นใจให้กันอะเอาง่ายๆนะ นะ <laughs> สรุป ตามหน้าไพ่นี้โดยสภาพงานของคุณที่มีอยู่นั้นมันดีอยู่แล้วมันเป็นขาขึ้นขารุ่งของคุณไม่ว่าคุณจะทำกิจการอะไรไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำบริษัทข้าราชการอะไรเดือนนี้มันดีอยู่แล้ว โดยสภาพงานดีอยู่แล้วแต่สภาพที่ไม่ดีคือตัวคุณเองนะคะที่ ไปเครียด นะคะ เวียงวีน โวยวาย นะคะเอง เป็นเองนะคะ ถ้าหากคุณไม่เป็นอย่างนี้เป็นเรื่องสุขภาพซึ่ง สามารถดูแลตัวเองได้ไหมดูดูแลได้นะคะถ้าหาก ขับรถไม่ไหวก็ต้องไหว้วานเพื่อน ญาติหรือเอาง่ายพ่อแม่ก็ได้ ขับรถไม่ไหวไปส่ง เป็นต้นต้องต้องพึ่งพาตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับท่านที่เจ็บป่วยในเดือนนี้นะ ดูแลตัวเองสักนิดนึงสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะและมันจะลามปามมาเรื่องปากท้องอืมและอีกอย่างหนึ่งห้ามเข้าบ่อน ห้ามซื้อหวยห้ามเล่นหุ้นห้ามซื้อบิตคอยน์ทองคำ นะอัตราแลกเปลี่ยนอะไรต่างๆเดือนนี้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยค่ะไพ่ไพ่ขึ้นมาแล้วมันไม่ได้ ตัวคุณเองมีอยู่แล้วเพราะนั้นเดือนนี้เก็บเป็นเงินสดไว้ก่อนนะคะ นะสรุปตามหน้าไพ่นี้ประมาณนี้อาจารย์พยายามสรุปหน้าไพ่ให้เป็นปัจจุบันให้ได้มากที่สุด นะคะ เพราะยุคนี้สมัยนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก นะคะ จนคนบางคนเขาไม่สามารถปรับตัวได้ต้องเป็นคนตกยุคตกสมัยไป หลายคนแล้ว นะคะหลายคนแล้ว นะ หวังว่าลูกดวงของอาจารย์ทุกท่านจะปรับตัวได้นะคะเป็นชาวศิวิไลกันได้แล้วนะในปีนี้นะคะ อืม มาจบแล้วจริงๆค่ะ เรื่องที่จะบ่นก็ไม่มีแล้วนะคะอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วค่ะก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ